สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แหวนไม่ได้มาเป็นพิธีกรคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ เพราะว่าเรามีหนุ่มหล่อเฟอร์ white tall and handsome จะมาเป็นพิธีกรร่วมกับแหวนในวันนี้ด้วย เอ๊ะแต่ว่าถึงเวลานัดแล้วทำไมเขายังไม่มาอีกเนี่ย
นี่กุสุมา ทำไมไม่รีบไปทำอาหาร ลูกค้ารออยู่เป็นร้อย ยังมาเดินเล่นที่ชายหาดอีก
เออพี่เฟิร์สนี่น้องแหวนแหวนนะคะ ไม่ใช่มารีเบอร์เนอร์ค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ ผมนึกว่าเป็นกุสุมา
โอ
นี่เขาหาย้ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
เหรอคะ
เจ้าของร้านอย่างผมเลยต้องทำอาหารเองเลย
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่รายการสีสันบันเทิงที่เรานัดกันไว้ไงคะจำได้ไหมเอ่ย
อ๋อจำได้แล้วครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเฟิร์สเอกพงศ์ครับ พอดีละครกุหลาบซ่อนกลิ่นของเฟิร์สกำลังจะ on air ก็เลยดีใจแล้วก็อินไปหน่อยแค่นั้นเอง
นี่ยังไงล่ะคะวันนี้ถึงต้องให้พี่เฟิร์สเนี่ยมาเป็นพิธีกรจะได้แนะนำละครเรื่องใหม่ให้กับแฟนๆ
ได้เลยครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ละครเรื่องนี้เฟิร์สเล่นคู่กับน้องมารีเบอร์เนอร์ เป็นละครเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็เป็นละครแนว romantic comedy สนุกสนานครบรสเลยครับ
แล้ววันนี้นะคะพี่เฟิร์สก็มีสกู๊ปพิเศษแนะนำละครกุหลาบซ่อนกลิ่นมาให้เราได้ชมกันด้วยค่ะ
งั้นไปชมกันเลยครับ
ปล่อย teaser เรียกน้ำย่อยไปเรียบร้อยแล้วกับละครน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กสะกิดต่อมฮาเรื่องกุหลาบซ่อนกลิ่น ที่จับพระเอกเฟิร์สเอกพงศ์กับนางเอกสาวหน้าหวานเยิ้มมารีเบรเนอร์มาปลุกต่อมฟิน ขยี้หัวใจซึ่งงานนี้จะได้เห็นนางเอกสาว มารีสลัดคราบหวานมาสวมบทของเด็กเทคนิคสุดห้าว ไอ้มาที่มีความทะเยอทะยานสูง อยากจะไปเที่ยวรอบโลก แต่ข้อแม้มันอยู่ตรงที่ไอ้มาจะต้องได้รับใบรับรองจากร้านอาหารไทยระดับมาตรฐาน อย่างครัวอิ่มสุขที่มีพระเอกเป็นเจ้าของเสียก่อน ซึ่งถ้าได้รับไฟเขียว say yes จากที่นี่ก็ confirm ว่าได้วีซ่าแน่นอนค่ะ
สำหรับความยากของเรื่องนี้แหละครับ ก็คือเป็นพ่อครัวเนี่ยเป็นเชฟเนี่ยมันค่อนข้างเขาเรียกว่า ห่างจากตัวเฟิร์สพอสมควร ต้องไปศึกษาทำการบ้านเกี่ยวกับว่าเชฟจริงๆเนี่ยเขามีแบบ มีแนวคิดมีทัศนคติมีบุคลิกอะไรยังไงคู่กับน้องมาในครั้งแรก ในเรื่องนี้เขาเป็นคนค่อนข้างจะแบบมีความฝัน อยากจะทำอะไรอยากจะได้อะไร ก็ทำโดยที่แบบ อาจจะคิดน้อยไปนิดนึงในเรื่องก็ศูนย์ก็เหนื่อยพอสมควรและอีกอย่างคือความที่เขาทำอาหารไม่เป็น ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วใช่ไหมครับอีกอย่างความป่วนของเขาอีกความวุ่นวายของเขาอีก
จะเป็นผู้หญิงที่ห้าวๆจริงๆเป็นเด็กที่เรียนช่างมาค่ะ พอเขามาทำตามฝันตัวเองอะค่ะเขาก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำตามความฝันของตัวเองมาก จนเขามาเจอพระเอกเนี่ยซึ่งทำให้ความเป็นผู้หญิงในตัวเขาค่อยๆออกมาทีหลังอะค่ะเป็นคนที่ คืออยากทำดีทุกอย่างที่เขาคิดทุกความคิดของเขาเป็นความคิดที่ดี เขาแค่อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาหรือการ approach conflict อะไรที่มันอาจจะ ไม่รอบคอบเท่าไหร่ <laughs> เขาก็จะสร้างความวุ่นวายอยู่ให้พระเอกต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาอยู่ตลอดเวลาค่ะ <laughs> ก็จะสนุกสนานเหมือนกันค่ะเพราะได้พี่ลาล่าพี่ลูลูมาเล่นด้วย ก็สนุกมากเลยค่ะ ก็โหปล่อยมุกกันกระจายเลยค่ะ
ฝันของนางเอกจะเป็นจริงหรือไม่นั้นต้องคอยลุ้นกันนะคะ การันตีว่าเชฟใหม่ของครัวอิ่มสุขคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ยิ่งเมื่อได้รวมตัวกับนักแสดงที่จะมาสร้างสีสัน อาทิดวงใจหทัยการ อาโยทัศวรรณลาล่า ลูลู เซลีนาเพียส นิวจิรวัตรสุดท้ายใครกันแน่ที่จะมาสานฝันของไอมาให้เป็นจริง เปิดช่อง 3 แล้วลุ้นกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:30 น.เริ่ม 24 เมษายนนี้ค่ะ
แหมคุณผู้ชมคะพระนางคู่นี้เขาดูเคมีเข้ากันเข้ากันจริงไหมล่ะคะแบบนี้เนี่ยต้องรอติดตามชมแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับ ต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราไปอัปเดตข่าวบันเทิงแซ่บๆกันต่อดีกว่าครับ ฝากด้วยนะครับละครเรื่องใหม่ กุหลาบซ่อนกลิ่น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:30 นเริ่มพรุ่งนี้เป็นตอนแรกครับ
ค่ะส่วนตอนนี้นะคะพี่ติ๊กพี่แอนพี่ก้องและริต้าก็รอให้แฟนๆไปลุ้นกับความรักของพวกเขาในละครอย่าลืมฉันกันต่อแล้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากเท็ดเบเกอร์
และ Royal Ivy Regatta ครับ
วันนี้แหวนและพี่เฟิร์สต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ